ผมชื่อสุพงษ์ ณพินกุล อยู่เขตอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ ของผมนี่ก็เกือบเกือบสี่ร้อยไร่รวมรวมทั้งแปลงนี้ด้วย พื้นที่ที่ปลูกนี่อันนี้ผมขอกองทุนนะเพราะเมื่อก่อนมันเป็นยางพารา ผมล้มไปประมาณหกสิบสอง หกสิบสามไร่ประมาณนั้น จริงๆตอนนั้นน่าจะล้มไม่หมด แต่ตอนนี้ถ้าผมล้มหมดมันอาจจะไปปลูกอย่างอื่นนะเพราะราคาปาล์มมัน มัน เออไม่จูงใจ ผมก็เลยเน้นว่าเออถ้ามันได้ผลผลิตเยอะ มันก็เวลาราคามันดีก็ให้มีของเกิดว่าฟลุกๆอย่างเงี้ยเออมันมันขายได้หลอดใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะเพราะส่วนใหญ่พอขึ้นไปตรงนั้นปาล์มเราก็จะเหลือระดับสิบตันสิบห้าตันยี่สิบตันมันไม่ไหว ให้มันยืนอยู่ระดับร้อยกว่าตันร้อยกว่าตันตลอดอย่างเงี้ย ผมเคยซื้อพันธุ์อื่นนะที่มีแพงๆก็มีนะต้นหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทหรืออะไรแบบนี้แล้วระยะเนี่ยระยะปลูก แปดจุดห้า เมตรมั่งแปดเมตรมั่ง ผลผลิตสังเกตจากที่ว่าเออแต่ละรอบแต่ละรอบเป็นยังไงผลมันมันไม่จูงใจ แล้วก็ต้นพันธุ์ก็แพงทีหลังเนี่ยน้องสาวผมอ่ะเขามีสวนอยู่ที่กองท่อมของเขาอ่ะเยอะห้าหกร้อยไร่ซึ่งเขาก็ปลูกไอ้ตอนนั้นก็จะเป็น ยู วี ก่อนผม แต่เขาก็บอกว่าเออมันดกดีเขาทำปาล์มมานานนานกว่าผมด้วยบังเอิญไอ้โครนอลเนี่ย มันมีพอดีเป็นรุ่นแรกเลย ผมก็เลยซื้อมาปลูกก็ไม่ไม่ไม่ต้องคิดอะไรก็คือซื้อมาปลูก ปลูกมานี่ก็อายุมันตอนนี้ก็สองสองปีเต็ม ผมใช้ ยาร่านะเพราะว่าไอ้ที่ใช้ยาร่านะผมก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเออมันดีหรือไม่ดี เพียงแต่ว่า ผมมันเคยเจอปุ๋ยสูตรเนี่ยแหละมันปลอม ก็นี่ก็มาจากน้องสาวก็เหมือนกันเขาบอกเขาใช้อันนี้แล้วก็เออมันก็ได้ผลดีผมก็เหมือนลอกการบ้านก็มา ก็ใส่ตาม แต่ว่าจริงๆอ่ะราคาของไอ้ยาร่ากับไอ้ปุ๋ย สูตรอย่างอื่นน่ะที่มันเป็นปุ๋ยสูตรนะมันก็ขาดเกินกันไม่เยอะนะ ก็ได้คุณสมเกียรติเนี่ยแนะนำว่าเออเราทำไมเราไม่ลดต้นทุน เราใช้ปุ๋ย เป็นแบบแม่ปุ๋ยเป็นอะไร ผมก็ ก็พอหมด พอใช้ที่มีอยู่จนหมดนะผมก็ใช้แม่ปุ๋ย มาปีนี้ใช้แม่ปุ๋ยเกือบเกือบทั้งหมดมีมีที่เหลืออยู่ก็ไม่มาก
พอเราหันมาใช้แม่ปุ๋ยแล้วเนี่ยประหยัดขึ้นเยอะเลย
อ่ามันแน่นอนอ่ะเพราะอันโน้นมันกระสอบหนึ่งระดับเจ็ดแปดร้อยอย่างเงี้ยอันนี้พอมันเป็นแม่ปุ๋ยมันก็สูงสุดนะก็จะอยู่ยังไม่ถึงหกร้อยดีด้วยซ้ำไอตัวที่แพงที่สุดและถ้าตัวถูกมันก็มาถัวเฉลี่ยอีกเพราะตัวถูกระดับสามร้อย สองร้อยกว่ามันมีแต่ว่าตัว ปุ๋ยสูตรเนี่ยมันมันมันไม่มีต่ำกว่าหกร้อยเนี่ยแทบไม่เห็นเลยก็ก็ช่วยได้แต่ว่าเวลาใส่มันก็จะมีอุปสรรคเพราะว่ามันยุ่งยากมันหลายตัวแล้วเราก็ไอไอแบบผสมเสร็จนะผมก็ไม่ค่อยอยากทำนะเพราะว่าคุณผสมยังไงก็คิดว่าไอสัดส่วนที่ใส่แต่ละต้นนะน่าจะไม่ได้นี่นี่เป็นความรู้สึกของผมเองแค่นั้นเองแต่จริงๆอ่ะมันจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้
เท่าที่เราใส่แม่ปุ๋ยมาแล้วก็ดูจากต้นก็สมบูรณ์ดีดูไม่ขาดธาตุอะไร
อืม
การเติบโตดีนะคะ
ครับ ก็ก็ต้องยกเครดิตให้คุณสมเกียรตินะที่แนะนำมีอยู่วันหนึ่ง รู้สึกจะต้นแถวๆนี้แหละ มันต้นมันมีอาการผมก็โทรไปถามทางโน้นก็พอดีเขาก็ส่งคุณสมเกียรติมาผมก็เออได้คุยได้อะไรเขาก็มีคำแนะนำก็คือเขาแนะนำอะไรผมก็ คือถ้าถ้าอธิบายเหตุผลนะเพราะว่าผมเนี่ยมันไม่ใช่สายจำ ถ้าเรียนหนังสือนี่คือไม่ใช่สายจำของอะไรที่ใช้วิธีจำนี่คือว่าทำไม่ได้ ต้องเข้าใจแล้วถึงทำถ้าไม่เข้าใจนี่คือก็ไม่จะไม่ทำตามอ่ะเพราะว่ามันมันไม่แน่ใจมันสงสัยอยู่นั่นแหละ คือผมดีใจว่าเวลาผมติดต่อไปทุกครั้งอ่ะผมก็ได้คำตอบไม่ได้รู้สึกว่าเออมันคุยแล้วมันน่าเบื่อเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยความรู้เราก็ไม่เยอะตัวผมเองเนี่ยเพราะว่าพื้นฐานผมผมจบวิศวะ ผมไม่ได้จบทางด้านเกษตร ก็โอเคนะแต่ว่าเหมือนปีนี้ก็ใส่ปุ๋ยจำนวนครั้งอะไรก็ยังไม่ครบเลยมันแบบ เรื่องคนงานเรื่องอะไรเนี่ยอุปสรรคสำคัญ
ถ้าถ้าใส่ได้ได้ ได้ตามโปรแกรมก็น่าจะน่าจะดีกว่านี้
อืมอืม น่าจะดี คือเราค่าใช้จ่ายอ่ะคือมันก็ก็ถ้าเราจะเอาผลผลิตมันก็มันก็ต้อง <laughs> มันก็ต้อง <laughs> ต้องลงทุน ว่าถ้าไม่งั้นมันก็ตามมีตามเกิดมันก็ ไม่รู้จะทำไปทำไม